โอเค
พอปั๊บ
เอ้า เฮาคือนานจุดแท้
ควันเลย
คือบ่ควร
วัน ด้วย บ่ควรตัดออก งากออก เอาเฮ็ดเอา เออ แกนควันใช่ เออ
นี่ครับมีจากคนควรบ่มี
มันอยู่ไกลกว่านั้น อันนั้น มันแตกออกข้างคือมึงเอาสิบอก มุดปัดออกเลย เอา
โอ้ย ห้างอยากอันนี้แหละเนาะ
วางไว้
ลูกอยากห่างล่ะ
เออ เอาปัด จวด จับมือหนึ่งจับดังไว้น้ำ
โอ้ สุดยอด ใกล้ชิดเลยตาเนี่ย
มันบ่ค่ายังละมันค่าบ่หันละเออค่าตาม พอหอดหัวน้ำแล้วแหวกลง
โอ้ฮอดน้ำแล้ว โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
ปาดใส่คู่ปาดใส่
โอ้เตะคุ
วางวางวาง
คู่ปาดใส่คู่
เอาใส่คุ
วางเลยวางเลย
ปาดใส่คุ
เออเอา
หัวน้ำเหี่ยวแล้ว
เอา ถือขวดน้ำมือหนึ่งปาดมือหนึ่ง ตรง เอา นั่นละ
หมุนมันใบหลายโพดบ่
นี่อยู่บ่อน้ำเลย
จัก
คือส่งเบาเลย
โอ้ยเหี่ยใส่คุ
เออเอาถือไว้
เบิดแล้ว
หัวน้ำเงิน
เอาไล่ให้นะ
คือบ่ปาดไปแน่หั่น
ปาดเอาเนี่ยหันน้ำย่อยหยดหยดอยู่
เอา ติดหัวน้ำมานำบ่
อืม
เออ
มานำเด้เอาปาดเอา
ไปแล้ว
อ่ะน้อยๆเออ
ลงบด
เอาลงไปรถยังจังเรียกออกขิงมันก็ได้ เบิดแล้วบ่ไป เหยียบไฟได้เอา